สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ วันนี้ก่อนที่ผมจะไปรดน้ำต้นไม้นะ ผมก็ มาทำการร่อนปุ๋ยมูลไส้เดือนพันธุ์บลูของผมก่อน อันนี้ผมก็ร่อนมาแล้วนะ ได้นิดนึง ก็เฉพาะส่วนที่แห้งๆตรงปลายครับ แล้วก็วันนี้ก็แบ่ง แบ่งอ่า กะละมังเป็นสองกะละมัง เพื่อจะให้ที่ที่อยู่เขาแบบดีขึ้นหน่อยหนึ่งนะ ไม่แน่นเกินไปนี่ มาดูไส้เดือน ดูทำไม อ่า นี่ครับ เพียบเลย ผมก็แบ่งเป็นสองกองแบบนี้แล้วนะ แล้วก็ วิธีการป้องกัน พวกมดที่จะมากัดไส้เดือนของผม ก็ ง่ายๆเลยนะ ก็ เทน้ำเข้าไป ผมชอบใช้หัวฝักบัวแบบนี้นะ เพราะสะดวกดี ไม่ต้องไปปิดที่หัวก๊อก เวลาแบบ เราไม่อยากเดินกลับไปกลับมา แล้วก็ ที่สำคัญคือมันฉีดฝอยได้ด้วย นี่แบบนี้เลย ก็ฉีดไปแล้วก็ เราก็เอา หิน อ่ะ วางไว้อย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บ เราก็เอานี่วางไว้อย่างนี้ อย่าให้ อย่าให้ขอบมันชนนะ เสร็จปุ๊บทำไงต่อ อุ้ย ลืม มันจะต้องมีฝาอีกอันหนึ่งครับ เนี่ย ฝาแบบเนี้ย ปิดอย่างนี้นะ แล้วก็ วางอันนี้ เดี๋ยวต้องไปซื้อฝามาเพิ่มอันหนึ่ง คือใช้ฝาหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วเราซ้อนได้อย่างเงี้ย แล้วสี่ห้าชั้นได้ ตอนนี้ไม่มีฝาก็ ต้องใช้ ตัวช่วยนี้ไปก่อนละกัน เนี่ยครับ ก็ปิดไว้อย่างนี้ กันพวกแมลงนะ มากัดไส้เดือนเรา พอมีอาหารเขาก็จะกินแถวๆนั้นแหละครับ แบบนี้เลย แล้วก็อย่าให้มันแฉะเกินไปนะ ตอนแรกผมใช้ก้นแบบเจาะรูแบบนี้นะ แต่ว่าไส้เดือนเขารอดได้ ก็เลยเปลี่ยนเป็นก้นแบบไม่เจาะรูแทน แล้วก็ควบคุม ความชื้นให้ดี อย่าให้มันแฉะ เพราะว่าไส้เดือนเขาไม่ชอบ แบบนี้ก็โอเคแล้ว แล้วผมก็จะเอาปุ๋ยพวกเนี้ย ปุ๋ยที่ได้นี่นะ ได้นิดหนึ่ง ก็เอาไป ใส่ต้น หม่อน หม่อนดำออสเตรเลีย เพราะว่า ไส้เดือนพันธุ์บลูเนี่ย เขาจะผลิตเป็นปุ๋ยหวานให้ด้วยนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ